Okay, then where is it? It's here. Number 66 to 7 70 yeah, 70. Okay. อ่ะอ่านหน่อย For many many people.
For many people, the tiger is the most beautiful and most exciting member of the cat family.
อืม
But these creatures
Creatures นะ create
creature
create
creature
ก็คือสิ่งมีชีวิตนะ
are
อืม
อ๋อครับผม are in the dot
อืม
100 years old a year ago
อืม
there were 100,000ภาษาอังกฤษอะไรพี่
มันต้องเป็นร้อยของพันถูกไหมร้อยของพัน
ครับ
ร้อยของพันคืออะไร
hundred of
อืม hundred thousands นะ hundred
100,000
อืม
100,000 tigers
อืม
they
thousand
live all
live
over Asia.
อืม
Today the dot only 5,000
tigers
tigers
อือฮึ
in someเขา
อ่า country
countries
อืม
the local
อือฮึ
people hunt the tiger and sell its body and the forest were
Where
where tigers live are dot, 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 so they are losing their natural homes too. Many dot, dot, dot are trying to save the tiger, but it isn't easy if we aren't careful.
อือฮึ
The power and
Hunt
beauty
อืม
of the wild tiger dot, dot, dot in our memories.
Memories นะโอเค
Memories.
Great โอเคเนาะเสือกำลังจะหมดไปนะเร็วๆเนี้ยมีแบบเหมือนน้องโลมาน้องโลมาชื่อพาราดอนอ่ะเออซึ่งมันมีมันจะมีในลุ่มน้ำอิรวดีอ่าไม่ใช่ลุ่มน้ำเรียกว่าโลมาอิรวดีอืมแต่ก่อนน่ะมันสูญพันธุ์ไปแล้วที่ลาวนะเสร็จแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะใน
อืม
ในแม่น้ำโขงที่ยังเหลืออยู่ ในทะเลสาบของเขมรเนี่ยยังมีอยู่ไง คือ แม่น้ำ
ครับ
แล้วมันก็ยังว่ายไปขึ้นไปที่แม่น้ำโขงของลาวได้ถูกไหม แต่ว่า
ครับ
ที่ทะเลสาบสงขลาเนี่ย มันเป็นบริเวณที่ปิดไงมันว่ายเข้ามาไม่ได้ เออถ้าสูญไปก็คือจะสูญพันธุ์ที่นี่ก็จะเป็นที่แรกที่จะสูญพันธุ์นะเขาเลยแบบเฮ้ยมันกลายเป็นสิ่งที่
ครับ
สูญพันธุ์ใช้คำว่า extinct เนี่ยพิมพ์ให้ extinct นะ is
ครับ
หรือถ้าใกล้สูญพันธุ์เนี่ยก็จะเป็น
extinct
อะไรเอ่ย dangerous เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันอันตรายเนาะแต่มันเป็นextinct คำนี้แปลว่า มันจะมี extinct กับ instinct นะ instinct เนี่ยจะแปลว่าสัญชาตญาณนะแต่ extinct เนี่ยแปลว่า สูญพันธุ์นะแล้วก็ ถ้าใกล้สูญพันธุ์จะเป็น
ครับ
dangerous ใกล้สูญพันธุ์คือ dangerous โอเค and then ทีนี้ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น exciting member of the cat family เรียนเรื่องtaxonomy อย่าง taxonomy เนี่ยคือการ
ยังครับ
อนุกรมวิธานอะ อนุกรมวิธาน การจำแนกสัตว์ เวลาที่แบบเราจำแนกสัตว์เนาะเราก็จะเริ่มดูตั้งแต่สมมุติว่า เฮ้ยเราก็จะมีคลาสเนาะคลาสที่เป็น Mammalia เนาะ ในอาณาจักรสัตว์เนี่ย Animal Kingdom ใช่ไหม Animal Kingdom คำนี้เดิมมันมาจาก
ครับ
anima anime นี่แหละ ที่แปลว่าที่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ สามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ย anima แล้วก็เติม L มันก็เป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้ใช่ไหมคือต้นไม้มันเคลื่อนไหวไม่ได้อ่ะสิ่งมีชีวิตนี้ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็เวลาเราแยกเราก็จะแยกตั้งแต่สิ่งที่มันลักษณะ แบบเดียวกันนะ เขาก็แยกสัตว์ที่เป็นยังไง เลี้ยงลูกด้วยนมกับไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมถูกไหม
ครับ
ใช่ไหม อันนี้เป็น Mammalia เป็นสัตว์ใหญ่ๆก่อนเอ้ยจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่ คลาสนี่มันแบ่งยังไงอีก ของสัตว์มันจะแบ่งเป็น
กระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง
มีกระดูกสันหลัง spinal cord ใช่ไหม
ครับ
ยังไงอีก แยกออกมาอ่ะไล่ไล่
อืม
ไล่ไฟลัมก็ได้ มีไฟลัมอะไรบ้าง
โอ้
เล็กที่สุด
ไฟล่ำ
ที่เป็นเหมือนมีเซลล์เดียว สัตว์เซลล์เดียว
อ๋อ
ฟองน้ำไหม อันที่เล็กที่สุด Porifera ใช่ไหม
ครับ
Porifera มีอะไรอีกต่อมา Hydra Porifera
เอ่อ
เรียนทุกอย่างนะวิชา
โอ้
เออ
ผมก็ลืมอะผมเรียนชีวะมาเนี่ยผมเพิ่งเรียนไปเนี่ย
เหรอ อ่ะเดี๋ยวเขาเรียกเวลาของสัตว์เราจะเรียกไฟลัมเนาะไฟลัม ช่วยกันช่วยกัน ลองนึกมาให้ออก ทั้งหมดก่อน แล้วก็ บอกว่า เฮ้ยมันมีไฟลัมอะไรบ้างนะ โอเค
อ่า
ไฟลัม อือฮึmajor animal phylum อ๋อไฟลัมเป็น ออก phyla มันเป็นพหูพจน์ของไฟลุม ไฟลัม นี่เอาอันนี้ดีกว่า อ๋อเวลาเราแยกเราจะแยกอย่างนี้เนาะมันจะแยกแบ่งออกเป็นทีละกลุ่มแบบนี้ว่ามีอะไรบ้าง โดเมนเนี่ย Eukarya แล้วก็เป็น Kingdom Animalia เนาะไฟลัมเหลือ10 นาทีนะแบบ น่าจะพูดเรื่องไฟลัมให้จบนะ
ครับ
ชอบไหมที่แบบออกนอกเรื่องเนี่ย <laughs> คือบางคนแบบ
โอ้ย
จะสอนอะไรนอกเรื่อง
ผมได้หมดแหละ
เออนะเพราะว่ามันก็ถือว่า มันก็ได้ทวนวิชาอื่นไปด้วยนะโอเค and then ทีนี้จาก kingdom เป็น phylum เป็น class เป็น order ใช่ไหมเป็น family เนี่ยอย่างเงี้ย cat family อย่างเงี้ย genus เนี่ยแล้วก็เป็น species เล็กลงมานะทีนี้
ครับ
phylum เห็นไหมเขาเรียกว่า taxonomy เนี่ย taxonomic rank ก็คือเป็นอนุกรมวิธานเนี่ยอนุกรมวิธาน เสร็จแล้วไฟลัมของมันมันจะเป็นอะไรบ้าง ไฟลัมสัตว์เนี่ย มีอะไรบ้างนะ ไฟลัม อ่ะไล่ดูอันนี้ มองเห็นจออยู่ใช่ไหม อ่ะ
เห็นครับ
By advertising on YouTube, I catch the eye of my ideal customers at the right time.
ไว้สิ
Hi, everyone. Today we're going to be talking about the animal phyla.
อือฮึ
Remember, because we're talking about animals, we're looking at multicellular eukaryotes who do not have a cell wall and are all autotrophic.
Eukaryote พวกที่มี eukaryote
There are
เป็นหลายเซลล์เนาะ
really broad categories within the animal phyla.
ครับ
Very broad ฟังรู้
So we're focusing on seven of the phyla.
เรื่องไหมเนี่ย
These are big, broad categories, like the big difference between like you and a starfish.
โอ้ย พยายามครับ พยายามฟัง ไง
So major divisions here
Major division
within the
สิ่งที่แบ่งออกมา
domain Eukarya and the kingdom Animalia.
Eukaryote ใช่ไหม
There are no, right now there are
ครับ
เห็นยังเฮ้ยเราเป๊ะมาเริ่มต้นคือ
36
Porifera เห็นนะ
ครับ
The second is that
ครับ
อะไรเอ่ย
เอ่อ ซีเดเรีย
Cnidaria ทำไมไม่คุ้นวะอันเนี้ยฮะ
ครับ
Recognized animal phyla.
อืม
And of those, 9 are
อันนี้รูปพหูพจน์ของไฟลัมนะ
where the vast majority of animals are classified.
ครับ
อือฮึ
And for the IB, there are 7 that they want you to know.
อือฮึ
Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Mollusca, Annelida,
Cnidaria เนี่ยออกเสียงว่า Cnidaria เนี่ย Cnidaria แล้วก็
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรอ่ะแมงกะพรุนเนาะ jellyfish เนี่ยแมงกะพรุนเนี่ย jellyfish แล้วก็ต่อไปเป็นอะไร ตัวนี้เป็นอะไร
พาตี
Platy
พาตีเฮลมิ
เฮ้ยไม่เรียน ตัวนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับเรียนไม่ถึง
Platyhelminthes Platyhelminthes คุณอย่าง Platyhelminthes
ครับ
เป็นพวกไหนหนอนตัวแบนใช่ไหม
อ๋อครับ
Plat เนี่ยมัน plat มันแบบมันแบนเนี่ย Platyhelminthes มีอะไรอีกตอนเราเรียนเราต้องท่องอีกอันหนึ่งคือพวก Nematoda Nematoda เป็นพวกอะไร
เนมาโซดา
อันนี้ทำไมเขากากบาทเขาตัดออกเหรอ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ Nematoda ไปอยู่คลาสนี้เป็น roundworms เนี่ยเป็นหนอนตัวกลม Nematoda Platyhelminthes
อ๋อ ตกกลม
หนอนตัวแบนหนอนตัวกลมเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะรู้จัก
หอยทาก
หอยทากอยู่ไฟลัมไหน
อืม
หอยทากเรียกว่า snail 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 เนี่ย
โมส
snail
ครับ
mollusca
มอลุสมอลัสกา
mollusca นะ mollusca ก็ได้ออก mollusca mollusca เป็นอะไร
อืมเป็นสัตว์มีกระดอง
หอยทากมันจะถือว่าสัตว์พวกนี้สัตว์มีกระดองไหมอ่ะก็ได้ Mollusca เออใช่ใช่ใช่มีกระดอง
หอยเอ้ย
เพราะว่าเราไป
มีเปลือกหรือเปล่า
ใช่ใช่พวกมีเปลือกพวกมีกระดองก็ได้พอดีอะไรอ่ะเรียกอะไรวะ <laughs> พอดีปลาหมึกอ่ะหมึกอ่ะมันดันมีกระดองอยู่ข้างในถูกไหมเออเราเลยแบบเออมันคือ
ครับ
Mollusca ถูกแล้วอันนี้คือ Annelida
ครับ
Annelida ก็เป็นพวกอะไร
นาริดา ก็ไส้เดือน
Yes ถูกต้องไส้เดือน Annelida เนี่ยอันนี้เขาทำไมเขากากบาททิ้งเดี๋ยวมาดูเนาะว่ามันคืออะไร เนี่ยอันนี้เป็นNematoda Nematoda แล้วก็ อันนี้มันพิมพ์ผิดนะ ต้องเป็น anthro เนี่ย
ครับ
คืออะไรทำไม arthro หมดเลยอะ anthro arthropoda arthropoda ถูกละไม่ใช่ anthro อันนี้แปลว่าคน anthro arthropoda คืออะไร poda ก็คือ ขามีขาเป็น
พวก ผีเสื้อ
ขาเป็นยังไง
อ๋อพวกแมลง
พวกแมลงขาปล้องปล้องเนี่ยขาเป็นปล้อง
บาแปด ครับ
arthropod เนี่ยแล้วก็มี อันนี้คือ เราจำชื่อนี้ได้ดีมากเอ๊ะใครหนอเดินมาตาม <laughs> นะ Echinodermata เนี่ยเอ๊ะใครหนอเอ๊ะใครหนอเดินมาตามอ๋อดาวนี่เองใช่ไหม แล้วก็สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะตอนแรกเราแบ่งเป็นใหญ่ๆแบบนี้พวกมีกระดูกสันหลัง แล้วจาก Chordata ใช่ไหม โอเค ตามนี้
ครับ
เดี๋ยวมันจะตัด โอเค stop share and then เนี่ย ก็ถือว่าทวนไปเนาะ มีอะไรก็ทวน
ครับ
<laughs> โอเค and then go to the อันนี้เป็น tiger tiger ก็ถือว่าเป็น cat family เนาะเป็นตระกูลแมวนะตระกูลแมว สัตว์ตระกูลแมวก็จะ
ครับ
เราเคยไปสวนสัตว์แล้วแบบไปจับเสือไหม คือแบบเสียวมาก เสือเอยสิงโตเอย
ไม่ ไม่เคยจับเลยครับ
เออนั่นแหละคือแบบ เฮ้ยพอเรากลัวมันก็จะงีใจเลย <laughs> คือแบบแต่ถ้าเราแบบใจกล้าไม่ทำตัวแบบให้กลัวรู้กลัวมันอ่ะ มันก็จะเฉยเฉย โอเค then the next go to the first อ่ะเฉลยได้สักข้อสักข้อ อันนี้ควรจะเป็นอะไรอ๋อไม่ใช่66จะต้องเป็น For many people the tiger เวลาออกเสียง girl เนี่ยจะไม่เหมือนคนไทยที่ออกเสียงกอไก่เนาะ girl tiger is the most beautiful and most exciting member ที่ตื่นเต้นที่น่าตื่นเต้น of the cat family ของตระกูลแมวนะ but these creatures creature ก็แปลมาจากคำว่า create นั่นแหละ เราเชื่อว่าสัตว์สรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นการสร้างสรรค์ของเทพเจ้าใช่ไหม are in อะไร
อืม
in เมื่อกี้พวก
อิน
มันใกล้ศูนย์
Great danger.
Great danger good นะ16 great danger นะมันใกล้ศูนย์เนาะ 100 years ago เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ย there were one เท่าไหร่นะ อ่านว่าอะไรนะ hundred
100,000
thousand
100,000.
100,000 tigers มีประมาณแสนตัว They lived all over Asia นะอยู่กระจายทั่วไปเลย อันนี้น่าจะหมายถึงเสือโคร่งนะ อันนี้น่าจะหมายถึงเสือโคร่ง tiger เนี่ยนะ and เสือโคร่ง แล้วก็ลายพาดกรเนี่ย ก็จะมีอยู่บริเวณแบบไทย อินเดียอะไรแค่เนี้ยนะ ประมาณนั้น and then today มันเกิดอะไรขึ้น today
Today that เอ้ย there is
เฮ้ยมีกี่ตัว
เฮ้ย5,000 there are
There are นะ today มันเป็นปัจจุบันถูกไหม จะใช้ there was there were ได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ จะต้องเป็น there are
บ่ได้
เป็นพหูพจน์เห็นนะ There are only 5,000 tigers ต่อมา in some countries the local people hunt the tiger ในบางประเทศเนี่ยเขาล่าสัตว์ล่าเสือใช่ไหม and sell its body แล้วก็ขายตัวมันขายแทบทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แบบอะไรอ่ะเพิ่มกำลังวังชาอะไรแบบนี้นะในป่าที่พวกมันอยู่เนี่ยอาศัยอยู่ก็กำลังทำอะไร
อ่า อ่าโดน